ได้เวลาเปิดตัวเก้งต้องสงสัย
โอ้ย ไฟยิ่งใหญ่อลังการมาก
เออสองสัปดาห์แล้วไม่ตื่นเต้นแล้วนะ แก้งอ่ะต้องหล่อระดับสิบเซนนะ เอ้ย ว้าย
รองเท้า
อ๋อกางเกงลู่ลม
โอ้
อาย
เอ้ย ไอ้ย
ไอ้อะไปแล้วความอ้วนเดี๋ยวนี้
เขาไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนอ่ะเอ้ยดีนะ
แขนไง
นี่นี่
นี่ตาแก่ไงตาแบบไม่ค่อยจะดี
โอ้ย และนี่คือเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้
เอ้ย
นี่ต้องดูต้องดูใกล้ๆเพราะว่าไฟ
แต่งตัวอย่างนี้ชอบเต้นแน่เลย
จริงๆชื่ออะไรเรา
ชื่อนัทครับ
ชื่อนัท
นัทอายุเท่าไหร่
ชื่อนะ
โอ้ชื่อดี
อ่าอายุยี่สิบีห้าครับ
ด
อายุยี่สิบห้า
ยี่ห้าดี
โอ้ยไม่น่าเกลียด
เรียนจบจากที่ไหน
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบตายแล้ว
ยังไม่จบ
มกรุงเทพ
ไม่มีค่าเรียนเหรอลูก
อะไรนะฮะ
ไม่มีค่าเรียนเหรอ
ต้องต้องการคนส่งส่งค่าเทอมไหม
ต้องหาคนอุปการะไหมเออ
เออ เออ
กติกา มีเวลาในการถามคำถามแกล้งต้องสงสัยก่อนม่านจะปิด โดยจะต้องเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงเกินไป ไฟเตือนจะขึ้นสีแดง แต่ถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า แกล้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอป คือสามารถข้ามได้หนึ่งคำถามถ้วนค่ะ
อ่ะคุณทั้งสองคนเตรียมตัวนะคุณรู้กติกาเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วมีเวลาให้คุณนะครับสามนาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ฮะ เพื่อนพี่น่ารักป่ะ
ไม่ให้ตอบ
หืมบาดอ่ะ
พี่ทาสวยปะ
สวยอยู่แล้วไม่ต้องตอบ
สวย
ตอบ
สวยครับสวย
สวย
ใครก็บอกพี่สวยพี่เชื่อ
เต้นท่าพี่ทาทาได้หรือเปล่าเพลงอ่ะเออ
เออ
เออ
นิดหน่อยครับ
ถ้าน่ะเพลงไหน
เออ
นี่ได้
เพลงไหนเต้นเลย
เพลงอะไรเต้นให้ดูหน่อย
อัลบั้มสากล ไม่ใช่อัลบั้มสากล
ไม่เอาไม่เอาสากล
สากล
จาก
ขออัลบั้มสากล
ชอบเพลงชอบเพลงพี่ไหม
อ่ะไม่ให้ตอบว่ะ <laughs> ชอบเพลงไม่ให้ตอบว่ะด่าไปเลยค่ะด่าไปเลยค่ะทีมงาน
แล้วคนไป เอายังไงอะลูก
ฟ้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เออชอบเพลงนี้ไหม
ชอบครับชอบ
ดีมากชอบเพลงอะไร
อ่า สักกนิดนะฮะ
สักนิด little bit little more
สักนิดที่เมื่อกี้จะพูดผิดเป็น sexy naughty bitchy หรือเปล่า เออตอบก็ให้ตอบลูกว่าจะพูดผิดหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ถูกไปไหมเนี่ยเหมือนจะจริงเลย
น้องบอกผมเป็นก็ได้ครับ
นี่เล่นกล้ามมาเหรอ
อ่านิดหน่อยครับ
นิดหน่อยไหนเบ่งสิเบ่ง
นิดหน่อย
อ๋อ
เออ
สูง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 
มีซิกแพคไหมคะ
เออมีซิกแพคไหมตอบได้อ่ะนี่
ไหน ถ้าถ้าแขนมาขนาดนี้ขอดูท้อง
อ่า ไม่มีครับไม่มี
เออ ขอดู
ไม่มี ถกขากางเกงพี่ดูได้ไหมอะ
ได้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 
ขาเก่งอีก
ให้ทกจากข้างตรงนี้ตรง
ถกขากันเออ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 ฉลาด ฉลาดมากแล้วจะถกตรงไหนจากข้างบนหรือข้างบนล่าง
แกก็ไปช่วยเขาสิมีผัวแล้วทำไม่ได้
เริ่มเริ่มเริ่มอ๋อ อ๋อไม่หมดแล้วจำไม่ได้นี่ฉัน
ดัดจริต น้องคำว่าถกขาลูกขากางเกงนี้เออขึ้นมา
เดี๋ยว ขากางเกงขึ้นมาอย่างงี้ไหนถกขึ้นมาเออ
แต่ถ้าน้อง
ได้ไหมได้
ได้
ได้
เอ
เอ้ยงานขา
เอ
อ
ดีงานขา
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดี
มันมีเหตุผลขอฉันดูใกล้
ยังไงวะ
เอาโทษนะลูกยื่นมา
ทำไมวะ ทำไม
ไม่ค่อยได้โกนว่ะ
ไหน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 
ไม่ค่อยได้โกนไม่ค่อยได้ตัดหญิง
และและไอ้ไอ้ใบมีดเมื่อกี้คืออะไร
ไม่โกนไม่โกน
ไม่เออใบมีดเมื่อกี้คืออะไร
โกนหนวดไง
เดี๋ยวก่อนเขาบอก
ทำไมแก้มแดงอ่ะ
เขาบอกหนูเนี่ยนะหน้าดีมากขอพี่ดูใกล้ๆ
นี่กว่าจะเดินไปก็หมดเวลาพอดี
สามนาที
เออผิวดี
สามนาที
สามนาที
ฮะ
และมือกุมเป้าทำไม
ห่วงเวลา
เออ
นิ้วมาก
อุทานเวลาอุทานพูดว่าไง
เอออุทานพูดว่าไง อุตะ
อุทาน
แรด อีนี่ผู้ชายแรดพูดเลย <laughs> อีนี่ผู้ชายแรด
เฮ้ย
อุตะ
เรดาร์พังว่ะเฮ้ย
อุตะ
พังเพราะว่าเขาน่ารักหรือเปล่า
ยืนกุมเดี๋ยวนี้มันโผล่ นี่เชื่อไหมว่าตอนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการ replay replay ภาพ สูงเท่าไหร่เรา
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ร้อยเจ็ดสามครับงานดีว่ะ
เฮ้ยงานดี
เทมเทมแตกแล้วเนี่ย
โสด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 
เอ
เมื่อกี้มึงบอกไม่
อ เมื่อกี้เต้นแล้ว
จะเอายังไง
เมื่อกี้ก็เต้นแล้ว
เริ่มโสดแล้วก็โสดละ
เดินให้เราดูหน่อย
เดินแบบเดินแบบ
เออ
เดินแบบ
เดินแบบให้เราดูหน่อย
เดินแบบ
เนื้อเสียงต้องแบบ
เออ
เออ
เออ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  เออ
สนใจเข้าวงการไหมครับ
จะพาเขาก่อนไหนต้องทำเป็นตุ๊ดได้ทำท่าตุ๊ดได้เวลาถ่ายรูป
ไม่
นี่ยังเรียนเดี๋ยวก่อนยังเรียนไม่จบใช่ไหมถ้าเรียนจบเนี่ยอยากเป็นอะไร
ทำด้วยไง
เออ
เรียนจบอยากทำงานอะไร
อยากจะทำงานอะไร
ก็อยากทำอะไรก็ได้ที่เลี้ยงพ่อแม่ได้
มันก็มีอะไรให้ทำเยอะที่เลี้ยงพ่อแม่ได้ทั้งนั้นน่ะเอาเออ
กตัญญูอะ
ยังไม่คิด
เดี๋ยวอีพวกนี้เริ่มไม่เข้าข้างฉันละ
ไอดอล
ยังไงเว้ย
เข้าข้าง
เนาะ
ไอดอลที่ชอบศิลปินคือใคร
นิดคุณครับนิชคุณ
นิชคุณ
นี่สักคน
ผู้หญิงล่ะ
ชอบแบบ
ผู้หญิงล่ะ
เออ
ผู้หญิงไม่มี
ไม่มีชอบผู้ชายป่ะ เป็นไอดอลเป็นผู้ชายนิชคุณ โอ้ยสับสนเหลือเกิน
ชอบแบบชอบชอบนักร้องเอ่อชอบดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยเออตัก
เออคนไหน
อืม
ไม่ดู
ไม่ดูอีกไม่รู้จักดาราฮอลลีวูดอีก
มัวแต่แก้ผ้าเต้นไง คนเดียวน่ะ
แล้วล่ะแก้ผ้าดู
วินดีเซลครับ
ออกวินดีเซลผู้ชายอีกแล้ว
วินดีเซล เล่นกล้ามชอบกำกล้ามเฮ้ย
เออชอบกำกล้ามเว้ย
ชอบรถไหมคะ
ชอบครับ
ชอบนั่งหรือชอบขับ
ไม่ได้ตอบไม่ให้ตอบ
มันผิดตรงไหนมันผิดตรงไหนชอบนั่งกับชอบขับเนี่ย
เคย เคยแบบเดินเดินบนท้องถนน
กลับมาฟ้าเดี๋ยวนี้ชอบนั่งหรือชอบขับ
เออ
มันเป็นคำถามที่กลางมากไม่ได้แปลว่าเขาขับมันคือเหมือนคนขับรถไม่เป็นหรือเป็นเท่านั้นเอง
เออ ถ้าไม่ขึ้นฟ้าทาทาจะกลับบ้าน
ขับรถเป็นไหมขับรถเป็นไหม
ขับรถเป็นไหม
ไม่ ถ้าเกิดว่าไม่ขึ้นทาทายังกลับบ้านเลย
ขับรถเป็นไหม
เออ
เออขับรถเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นขับรถ
เป็นแล้วชอบให้คนนั่งไหม
ต้องฟ้าไม่ฟ้าทายังกลับบ้าน เออ
ชอบชอบมีคนนั่งไหม เน้นเป็นตุ๊กตาไหม
ชอบ ชอบขับมากกว่าฮะ
ชอบขับตายแล้ว
แล้วไม่ชอบมีตุ๊กตาไหม
พี่เอกอยากเป็นรถขึ้นมาทันที
ไม่เขาชอบขับพวกเราชอบนั่งเนี่ยเนอะเออขับนั่งขับนั่ง
ตุ๊กตุ๊กตาตุ๊กตาหน้ารถมีไหม
อยากรู้
ฉันว่าคนที่กดไฟแดงมันชอบนี่แน่เลยมีการ
เออมันกันท่ากันซีน
จริงจริง
ไหนสะพานโค้งให้พี่ดูหน่อย
สะพานโค้ง
คิดได้ไงวะ
เออนานๆนานๆนะ มันขอแอปไปแล้วมันเลยไม่แอปไม่ได้เออ
ชอบหนังญี่ปุ่นหรือหนังฝรั่ง
โอ๊ย ดีจังเลยอ่ะ
เวลาตัดเล็บเสร็จดูเล็บไง น่า
อ่า
รู้ดี
รู้รู้
จริงจริง
รู้
เวลาเหยียบขี้หมาดูรองเท้ายังไง อ่า
อ่าดู
ในห้องนอนมีทิชชู่ไหม
เตรียมมาดี หัวเตียงหัวเตียงมีทิชชู่ไหม
ถ้าถ้ายังถามแต่ห้องนอนมีทิชชู่ไหม
บ้านฉันก็มี
เช็ดชู่ก่อนก็ได้นะพี่เอก
เออจริงแต่คนรักอนามัยไม่ใช่กูติดอีโบลาแล้วเจก็ลุกขึ้นมาเจจะมานั่งอยู่ตรงนั้นทำไมเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยถามลึกข้อต่อไป มีเวลาเยอะเดี๋ยวค่อยถาม มองมองจัดโซนต่ำดี
อ๋อเมื่อกี้นี้
ไปญี่ปุ่นจะซื้ออะไรมาเป็นของฝาก
อืมของเล่นครับ
เล่นยังไง
คิตตี้หรือ
จะซื้อคิตตี้ ของเล่นลายซ่อแซงใจมือซื้อไหม ไม่ได้
ไม่ได้อีก
อืม
เคยไป sex shop ไหม เฮ้ยผู้ชายเขาก็ไปทำไมต้องแดง
เออ
ฉันยังไปเลย
เธอยังบริสุทธิ์อยู่ไหม โอ้ย
ขึ้นขึ้นแท็กซี่นั่งหน้านั่งหลัง
เธอเสียตัวตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เออได้โง่ คำถามแรงเสือกได้
เร็ว
ฮะ
โอ้ยหมดเวลาแล้ว
อายุเท่าไหร่สิบสี่เหรอ
สี่ขวบ
มสี่มสี่
มสี่
มสี่
อ้าวฮอร์โมน
เสียที่ไหน
ที่ไหน ห้องนักเรียนห้องเรียนดูดิ
เอ้ย ม่านปิดเร็ว
ตายแล้ว ดีจังเลยมสี่
งานดีด้วย งานขอนมา
โอ้ยตายแล้ว ไม่ได้ยากนะเธอ
เหงื่อแตกเลย
ไม่ได้ยาก
จริงเพื่อนเพื่อนดูโหยหายังไงไม่รู้
เออมันเหมือนมีเรดาร์ดึงเราเข้าไปในตัวเขา
อันเนาะ
โอ้ย
มีคำถามไหนที่วิเคราะห์แล้วเอ้ยคำถามนี้เขาไม่เป็น
ไอ้ท่าสะพานโค้งเนี่ย
ดีไหม
งานดีงานแดนเซอร์แบบ
งานดีมากเลยอ่ะแน่น
เขาไม่ได้ถามคำถามอะไรอย่างนั้นเลยเขาถามว่าอะไร
ทีหลังให้เก้งใส่เกงแบบนี้มาทุกคนนะ
เออพี่เอกมีความสุขมาก
แล้วที่ให้ถกขากางเกงขึ้นมาเพื่อ
ให้ไม่ไงก็คิดไงเพราะว่าโดยมากเนี่ยคือถ้าเป็นเก้งเป็นกวางบางทีชอบแต่งตัวอยู่บ้านคนเดียวไงก็จะต้องโกนขงโกนขา
เออเพื่ออะไรวะ เออ โกน อ๋อ
ใช่ไหมดูอย่างเมื่อกี้เนี่ยไม่โกนไม่ได้บ่อย
จะ ไม่โกน
คนไม่ได้บ่อย
ไม่ได้เป็นกระเทยไง
อ้าวพี่พี่ยังไม่เคยโกนเลยเออใส่ถุงน่องได้
พี่ใส่ถุงน่อง
อ่ะจริงพูดถึงว่า
ถ้าอย่างเมื่อกี้ใส่ถุงน่องมันแพลมออกมาแน่ๆ
โอ้
เธอใส่กี่ชั้นวิ
สามชั้นก็ไม่ต้องจะได้ไม่แพรม
โอ้โห ล็อกมาก
ล็อกมากคำถามไหนที่คิดว่าเขาเป็น ไม่มีเนาะ มีไหม
คำถามมันไม่มีแต่อีกของไง
ของอะไรล่ะ
ของเมื่อกี้ที่เอาม
เออ
เออของฟรุ้งฟริ้งแรด
าเออ
ไม่แต่เขาชอบเขาชอบเต้นนะ
มากอ่ะ
เขาสำอางอะ
เขาดูมากเขาดูเหมือนคนชอบเต้นด้วย
ไม่อย่างน้องแดนเซอร์ก็แบบมีทั้งเป็นและไม่เป็นนะ
เออไง
ไม่แล้วทำไมจะเป็นมันหลอกเราหรือเปล่าแม่ทำไมอุทานอุตะอุตะ
อุ๊ยแต่เออ
เออหลอกเรา
นางแบบ งานเนียน
เออ
เนียนมาเลย
ตายแล้วฉันช่วยวิเคราะห์ทำไมเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฉันบอกว่า
เรดาร์แรงสุดไง
จริง
ฉันเหมือนจะเป็นผู้ช่วยพวกเธอ
วิเคราะห์ทุกวัน
เปล่าเพราะว่าพวกเพราะว่าคุณมีแบบว่าประสบการณ์ในรายการนี้มาก
ประสบการณ์
แต่บางครั้งฉันก็ตอบผิดแต่ไม่ค่อยตอบผิดหรอกเพราะฉะนั้นคุณทั้งสองคนตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้
ที่สุด
ไม่เป็น
ไม่ใช่ค่ะไม่เป็นแน่
ไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาลุ้นพร้อมๆกันนะฮะมาเฉลยพร้อมกันว่าเก้งของเราวันนี้เป็นหรือไม่เป็นตอนนี้พักสักครู่ ได้เวลาสแกน อ้าว